What the heck พี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนา เว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate หก บางครั้งอาจจะถึง rate สิบ มีทั้งระบบ ไอ ดี Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะไอ้เหี้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยนะฮะ เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Titan Roleplay Simulator นะฮะ แบบนี้ก็ไปเจอโดยบังเอิญเนื่องจากว่าโฆษณาอยู่อีกแล้วนะครับ นี่คือเอเลน <laughs> ทำไมเอเลนหน้าตาอย่างนี้เลยเนี่ยเขามี teaser เกมให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันดีกว่านะฮะอุ้มมีโบกมือนะฮะ โอ้นี่ครับนี่เป็นโรงอ่ะมีที่นอนของเราทหารนะครับ เราจะจำลองการเป็นทหารนะครับที่จะไปล่าไททันกัน มีสระน้ำด้วยเหรอ มึงรู้ขนาดนี้เลยวะโอเคมีร้านค้าด้วยฮะ สามารถซื้อได้ เฮ้ย เราสามารถเป็นชาวนา มีฟาร์มให้ทำด้วยเหรอ นี่ map ไททันจริงปะเนี่ย โอ้ นี่ฮะ นี่คือวอลมาเรีย นะครับ แล้วก็มีโซนแต่ละโซนนะฮะ โอ้ มีการฝึกฝนตัวเอง แล้วก็ โอ้กลายร่างเป็นไททัน ว้าวไอตัวหำอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ กูอยากจะเป็นไททันแบบตีพอตีแม่อะไรเงี้ยนะครับ เออ มา มาดูกันฮะ วิธีเล่นฮะ สร้างตัวละครของคุณ แล้วก็เลือกไททันของคุณ สวมบทบาทเป็นหน่วยสำรวจเหรอ กินเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายต่อสุขภาพและความหิว ฝึกฝนไททันของคุณและก็ทำลาย ให้ให้มันทำลายไม่ได้ ภารกิจให้สำเร็จเพื่อเป็นอันดับที่สูงที่สุด โอเค game pass ฮะ รับโทเค็นคูณสองโอเคซื้อเลย และก็อีกอันหนึ่งน่าจะเป็น game pass ปกปิดพลังนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะซื้อไปทำไมเหมือนกัน เพราะว่าเราควรจะโชว์พลังให้โลกรู้ว่ากูนั้นโหดร้ายขนาดไหนนะฮะข้ามกันแล้วเข้าเกมครับผม กราบสวัสดีเหล่าไททันทุกตัวเลยนะครับ อยู่ผมซินห้าจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันใน Titan Roleplay Simulator map ที่เราจะจำลองการเป็นไททันกันนะครับนะ มาก็จะเริ่มการฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อกูด้วยนะครับทุกคน พร้อมกันแล้วก็ let's go ครับผม กด play กันเลยมีหมูหมูด้วย tutorial ฮะก็จะมี tutorial สอนด้วยนะครับ ว่าไปไหนอะไรยังไงนะฮะ shop bar host นะฮะโอเคทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะบอกมีโซน training นะฮะ มีโซนโอ้โหสปา <laughs> แล้วก็โอ้ มีโซนเยอะเลยว่ะ roleplay จริงด้วยนะครับ จำลองการเป็นไททันนะ มาถึงนี่กูใส่ชุดอะไรเนี่ย โอเคเอ้ยมันให้เราเลือกไททันด้วย เดี๋ยวกูขอรีวิวไททันแต่ละตัวหน่อยดินะครับ ซึ่งไททันเนี่ยมันจะบอกนะครับว่าไซส์มันเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่นะฮะ damage เท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่ด้วย อันนี้เป็นโซนของเลเวลหนึ่งนะอันนี้น่าจะเป็นไททันบ้ากล้ามนะครับตัวนี้น่าจะออกกำลังกายมาเยอะนะครับ ดูนี่อะไรเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นไททันเกาะนะฮะ อันนี้ไททันอะไรเนี่ยไททันน้ำแข็งเหรอโอ้ไททันน้ำแข็งเลือดเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็ What the heck นี่มันอะไรกันครับเนี่ยนี่แบบอะไร ไททันผู้หญิง โอเคอันนี้น่าจะเป็นไททันจู่โจมนะครับเอเลนนะอันนี้ก็ว่าในบรรดาตรงนี้คือไอ้ตัวนี้เหมือนสุดละนะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะฮะนี่คือไททันหกสิบเมตรเอ้ยเดี๋ยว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  หน้าตาคุ้นๆนะเราเนี่ยอันนี้อันนี้น่าจะเป็นไททันพิกชานะทุกคน <laughs> damage สูงมากเลยนะสี่ดาว speed ก็สูงนะครับแต่ว่าเลือดค่อนข้างกลางๆแล้วก็ไซส์ค่อนข้างเล็กมึงเป็นใครเนี่ย ไททันรีไว เนี่ยมันต้องซื้อนะฮะสี่ร้อย Robux เดี๋ยวไททันบักเขียวนะ โอเคโอเค เดี๋ยวผมเลือกไททันตัวแรกก่อนเราเอาไททันพี่คัชชาแล้วกันกูจะสวมบทเป็น what the heck ดู แล้วไททันมาต่อยอะไรกันในที่ที่เขาให้ฝึก training วันเนี้ยช่างหัวแม่งมันก่อนนะฮะกูขอฝึกก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาดูหน้าเมนูกันก่อนทุกคนตอนนี้เรามีเงินสองร้อยละแล้วก็ตรงนี้คืออาหารมีเลือดมี damage ไหมมีเลเวลนะครับมี เอ็ก พี เขาบอกว่าเราสามารถ อ๋อซื้อ เอ็ก พี ได้นั่นเองตอนนี้ผมซื้อ game pass มาเราได้เงินแล้วก็อัพไปเลยรัวๆอัพไปเลยรัวๆแล้วกันนะฮะแล้วเราก็ฝึกฝนตัวเองได้นะครับนี่ ฝึกฝนฝึกฝนไว้ฝึกฝนเราต้องจะฝึกฝนไปตบไททันนะฮะในอนาคต <laughs> แล้วไททันมันก็ต่อยกันตรงนั้นนะฮะไททันเออมันต่อยกันแล้วเดี๋ยวมึงรอกูก่อนเดี๋ยวกูจะไปจัดการพวกมึงกันไอ้พวกเวรตะไลนะนะ โอ้โหดูเอาเลยแล้วกันนะแปลงร่างเป็นไททันพี่กระชา ไททันพี่ชายกูเองมาแล้วอุ้ยกดโอ้ว่าจะเช่ กด E Q E Q ในการโจมตีแต่เพลงมันไม่ปิดให้กูโอเคโอเคโอ้กูโดนกระทืบกูโดนกระทืบทุกคนโอ้โอ้ไททันทำไมกูตัวเล็กจังวะเฮ้ยนี่ตบตบตบไททันมึงต้องตายโอ้ตายไปแล้วหนึ่งตัวทุกคน โอเคคือการที่เราแปลงเป็นไททันเนี่ยเราอยู่ได้ไม่นานนะครับมันจะมีบอกเวลาอยู่นะครับ โอเคเฮ้ยกูชนะทุกตัวเลยหรือไงวะเนี่ยเฮ้ยมึงอะมึงอะมาหัวกูหน่อยเด้มึงอะมึงอะมาดิมามามาโอ้โอ้โดนกระทืบโอ้ยโอ้ยหมดเวลาแล้วทุกคนกูหมดเวลาแล้ว ต้องลงแล้วฮะต้องลงจากเรือหมดเวลาสนุกแล้วซีหมดเวลาสนุกแล้วซี <laughs> ต้องลงแล้วพี่สาวมีน้ำปั่นให้แดกไหม ขอแดกน้ำปั่นหน่อย งำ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 สดไปเลยเลือดเพิ่มมากวะเนี่ย น้ำแม่งไม่ได้ช่วยหำอะไรเลยเราต้องรอ cooldown นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปหวดมันต่อ <laughs> เฮ้ยมันอยู่นะเกมเนี่ยเฮ้ยเราสามารถดู stat ได้ไหมมันจะดู damage ได้ปะว่าตอนนี้ damage เราอะไรยังไงนะครับ ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่สำคัญคือมันสามารถซื้อเลเวลได้นะฮะ โอเคตอนนี้ผมเลเวลสิบแล้วทุกคนเฮ้ย rank ผม up แล้ว พยาฮ่านะครับกูแปลงร่างก่อนเลยกูจะไปตบไอ้ไททันบ้านั่นมึงต้องเจอกูมา กูมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับเหมือนลอยเวนก็มาดิครับก็มาดิครับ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 นี่หวดต่อยต่อยกูต่อยไททันตัวใหญ่ต่อยต่อยเฮ้ยไอ้ไททันอะไรอะเอ้ยเอ้ยไททันน้ำแข็งไททันน้ำแข็งเอ้ยกูโดนกระทืบกูโดนกระทืบ มาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิเออ กูตายแล้ว <laughs> ไฟเราสู้ไม่ได้เลยวะเฮ้ยนะฮะเราต้องแต่งตัวใหม่แล้วนะ <laughs> กูเป็นคนใหม่แล้วตอนนี้เอาชุดเท่ๆหน่อยดิชุดนี้ละกันนะครับมาหาไททันที่มันตัวใหญ่ๆหน่อยได้ป่าวะ <laughs> What the heck ไททันอะไรเนี่ย วันนี้ไททันค้อนสงครามมาทุกคนใครที่ดูไททันล่าสุดอยู่ตอนนี้นะครับไททันค้อนสงครามออกมาแล้วนะ ทำไมตัวสีดำวะ <laughs> แล้วหน้ายั้งตูดเลย <laughs> The Hulk มาไงวะเนี่ย The Hulk โอ้สองร้อย Robux นะฮะ The Hulk เดี๋ยวดูก่อนมีไททันอะไรบ้างและนี่ไททันอะไรเนี่ยไททันเอเลนเวอร์ชันใหม่เหรอ <laughs> โอ้โอ้ไททันลิงบาบูน ไททันลิงบาบูน อุ้ยระดับห้าดาวเลยนะนะ อันนี้คือไททันระดับเทพเจ้าทั้งนั้นเลยอุ้ย damage ยังแรงเลยตัวเนี้ย ถึงเลือดมันจะน้อยแต่ damage แล้วก็ speed มันแรงมากๆไททันเกวียนใช่ไหมเฮ้ยผมอยากได้ไททันลิงบาบูนว่ะถึง speed มันอาจจะไม่เยอะแต่ damage มันแรงมากๆเลย แปดร้อย Robux อะ <laughs> ซื้อหน่อยดิ <laughs> อยากลองเป็นลิงบาบูน ลิงบาบูนมาแล้วอู้กากากอู้กากาก โอเคขอฟาร์มเวลใหม่ก่อนนะฮะเกมนี้คือถ้าเราตายเราก็ต้องฟาร์มเวลใหม่นะครับ แต่ว่ามันจะเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะไวขึ้นเออมันจะฟาร์มเร็วขึ้นโอเค แต่เราก็สามารถอัพได้ด้วยเหมือนกันนะฮะนี่อัพ อี เอ็กซ์ พี นะครับมันจะทำให้เราเร็วขึ้นเราสามารถซื้อตังค์ได้ด้วยทุกคนนะเนี่ยมาขนาดนี้แหละไม่ซื้อตังค์ก็กระไรอยู่นะนะเออเออใครมันจะต่อยกูเมื่อกี้ เอาหน่อยแล้วกันเอาสักหน่อยแล้วกันนะครับ นี่มากูมีตังค์เยอะแล้วกูจะอัพ stat รัวๆนี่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 อัพอัพแม่งให้หมด ฮึ rank กูระดับเทพเจ้า โอเคมาทุกคนมาดูดูดู ดูดู rank กูอัพทุกคนดู นี่แหละระดับเทพเจ้าของแท้เกมนี้มันเทพทูได้อย่างนี้นี่เองแม่งต่อยแป๊บเดียวแม่งเลเวลสามสิบกว่า กูจะบ้าตาย โอเคมันจะมี quest ให้เราทำด้วยนะฮะว่าจะให้ทำ quest อะไรบ้าง ได้เลยเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นไททันนะฮะเดี๋ยวผมรอเอ้ยมีคนแปลงร่างแล้วกูเอาด้วยไททันลิงบาบูนมาแล้วมึงกูจะสู้กับไททันหญิง มากูคือไททันลิงบาบูน ไททันลิงบาบูนมาแล้วเอ้ยแล้วมึงจะนั่งทำไมไททันลิงบาบูน นี่ไททันลิงบาบูนนะนะอุ้ยอุ้ยแล้วมันนั่งอะเฮ้ยโอ้แล้วมันตอนว้ามันเข้าไปนั่งโอ้กูออกมาก่อนแล้วกัน โอเคนะฮะมาได้เวลาแล้ว ลิงบาบูนมาแล้วอุ้ยตอนนี้ผมอีโวแล้วทุกคนเนี่ยเฮ้ยทำไมกูมีใส่กรงใส่กอดด้วยวะทุกคนกูไม่เข้าใจผมแปลงร่างตรงนี้ไม่ได้วะทุกคนเพราะว่ามันติดนะฮะมันติดลงอาบน้ำเนี่ยกูละเพลียใจใครสนใจจะต่อยกับกูบ้าง มาเลย กูพร้อมเสมอกูพร้อมเสมอ มาเลยตบไป <laughs> โอ้ย fuck that shit ลิงบาบูนลิงบาบูนกระโดดได้ นี่หมุนได้ด้วยโอ้โห ตบทีตายโหงกันทั้งแมปเลย ว้าวอ่ะกูตายเลย แม่งตบลิงบาบูนตายเลยนี่ นี่มันไททันแห่งการตีพอตีแหม่เลยนะเว้ย พวกมึงเนี่ยไม่เข้าใจเลย ด้วยพลังแห่งการตีพอตีแหม่กูจะตีพวกมึงในฐานะที่มึงโดดเรียนออนไลน์กูจะฆ่าพวกมึงให้หมด กูจะฆ่าให้หมดเลย นี่ ตบกระโดดตบกระโดดตบกระโดดตบตีดีดีดี นี่ ตายพวกมึงตายตายนี่นี่ตายโหงหมดตายโหงหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่านั่งดิเฮ้ยเออกระโดดมานั่นแหละสวยกูจะฆ่ามึงไอ้ไททันบ้านี่ ไททันบ้านี่ตบตบนี่ตายหมดตายหมดเลย บอกแล้วอย่าไปหยามนะช่วยโลกใบนี้ไว้นั่นแหละนั่นแหละคือกูแหละไอ้เจ้านั่นมึงจะไปไหน ด้วยพลังไอ้การตีพอตีแม่กูจะฆ่ามึง ตบตบตบ ตบตบตบตาย อะไรมึงเอาเหรอมึงจะเอาอีกเหรอฮะตายตายตายอย่างเดียวตายอย่างเดียว มาใครด้านไหนกูก็ไม่กลัวเพราะกูคือไททันในการตีพอตีแม่นี่ สัจใจยังโว้ย ยาว ตบแม่งไม่มีใครหยามกูได้แล้ว กูนี่แหละเทพที่สุดแล้ววู้ฮู้ นี่โอ้ย กูจะไปดวงจันทร์
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป